ฉันได้อะไรนะ มันคือ พิซซ่า เย้ ฉันมีความสุขจังเลย สิ่งที่ฉันได้คืออะไรนะ โอ้อะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยง โอ้ว้าว ฉันได้รับรางวัลใหญ่เลย พิซซ่าน่ากินจังเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องอร่อยแน่ๆโอ้ยไม่เห็นน่ากินเลยอะมันคืออะไรเนี่ย นี่มันบ้าอะไรกัน อาหารทะเลงั้นเหรอ ไม่อะฉันไม่ชอบกิน เราต้องเอามันออกไปให้หมดเลย นี่ระวังด้วยนะ
Nice.
เธอโวยวายอะไรกันเนี่ย โอ้โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ อยากได้สักชิ้นไหม งั้นจะจัดการมันเองก็ได้ โอ้ไม่ มันน่าขยะแขยงมากเลย เอ้ย เป็นพิซซ่าที่ไม่อร่อยเลย นี่เธอเป็นอะไรไป โอ้ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันตัดชิ้นส่วนนี้ออกมา ใช่แบบนี้แหละ แน่นอนว่าไส้ไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่ว่าขนมปังมันอร่อยมากๆเลยล่ะ ได้สุดยอดมาก ฉันจะกินมันแบบนี้แหละ อร่อยจังยำยำยำ
Awesome!
โอ้ เธอไม่แบ่งใครเลยงั้นเหรอ เร็วเข้าเปิดของเธอสิ เป็นพิซซ่าที่น่ากินมากๆๆเลยอะฉันต้องใส่ไส้กรอกแล้วก็ชีสด้วย นี่มันเจ๋งมากเลย ว้าว เป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดเลยอะฉันชอบมัน พิซซ่าของเธอน่าอร่อยมากเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ มันวิเศษมากเลย พิซซ่าแสนอร่อย 10 เต็ม 10ไปเลย ส่วนเธอก็กินของเธอได้แล้ว นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย มันแข็งมากเลย เป็นพิซซ่าที่แย่ที่สุดเลย ฉันจะเอามันไปอุ่นแล้วกัน
What?
ไม่ เราไม่อุ่นพิซซ่าให้ใครนะ งั้นจะเรียกพ่อบ้านมา มานี่เร็วเข้า ว้าว ใช่ ฉันจ่ายเงินให้ เพราะฉันรวย จัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะ เอาเลย
Oh my.
โอ้ว้าว เป็นความคิดที่เจ๋งมากเลย ใช่ เพราะฉันรวยทำอะไรก็ได้ แล้วเป็นไงบ้างล่ะ สุกหรือยัง เปิดเลย ฉันต้องทำตามกฎ แต่ฉันไม่อยากกินจากโต๊ะน่ะ งั้นก็ผูกผ้าเช็ดปากด้วย มาเริ่มกันเลย และแน่นอนฉันกินมันได้ส้ม สีทอง แล้วก็มีทองคำด้วย มันจะมีรสชาติยังไงนะ ฝันร้ายชัดๆเลยอะเป็นพิซซ่าที่แย่มากๆ กินเข้าไปได้ยังไงกันเนี่ย ฉันไม่กิน นี่ สาวๆ ฉันขอเป็นคนแรกนะ โอ้แล้วมันคืออะไรอะแค่พาสต้าเองงั้นเหรอ ไม่เห็นน่ากินเลย ฉันจะเพิ่มซอสมะเขือเทศ พาสต้ากับซอสมะเขือเทศ มันน่ากินกว่าเดิมเลยล่ะ ใช่แล้วอร่อยมาก น่ากินจังเลยอะน่าขยะแขยงเป็นพาสต้าที่ยอดเยี่ยมมากเลย อร่อยมาก ฉันมีความสุขจังเลย เปิดของเธอได้แล้ว ได้เลย เอ้ยน่าขยะแขยงมะนาวแล้วก็อาหารทะเลอีกแล้ว ฉันไม่ชอบมันเลยอะโอ้ยอะไรกันเนี่ย ฉันมีแต่ของใหญ่ๆอีกแล้วอะ
Okay.
เอาล่ะจะลองกุ้งดู ตักพาสต้าด้วยส้อมนิดหน่อย ยังไงก็ต้องกินมันสินะ ฉันจะเปลี่ยนกับเธอได้ยังไงนะ ไอเดีย
Oh my god.
ดูนี่สิ มาเปลี่ยนกันไหม ไม่เราไม่ควรนะ แต่ว่าแน่นอนมาเลย มาเปลี่ยนกันเลย เอาจานของฉันไปแล้วก็เอาของเธอมาให้ฉัน เออใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ นี่คือพาสต้าที่ฉันชอบมาก มันคือพาสต้าที่แสนอร่อย อร่อยมากเลย
Oh my.
ฉันจะลองหอยแมลงภู่ ดีมาก
Mmm.
ทำไมฉันต้องการตะเกียบด้วยล่ะในเมื่อฉันสามารถกินด้วยมือของฉันได้ โอ้ฉันก็อยากกินเหมือนกันนั่นเนี่ย แต่ว่าฉันจะเก็บเว้นไว้เอง ฮ่าฮ่า นี่มันอะไรอะ แน่นอนฉันจะเป็นคนแรก อะไร มันคืออะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยอะทำไมเธอถึงไม่เข้าใจอย่างนั้นล่ะ มานี่สิ ฉันจะแสดงให้เธอดูเอง
Okay.
มาเข้า เปิดซอง เทลงในน้ำ แล้วก็คนเลย จากนั้นก็ดื่มได้ กาแฟพร้อมแล้วล่ะ ดื่มเลย เป็นเครื่องดื่มที่แปลกๆ กลิ่นไม่ค่อยดีเลยอะส่วนรสชาติ โอ้ยน่าขยะแขยง เธอนี่ตลกจริงๆเลย ดื่มเร็วเข้าอย่ายอมแพ้นะ โอ้เอาจริงดิ ฉันไม่อยากดื่มอะแต่ว่า ดูเหมือนมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่ไหน ฉันไม่เห็นเลย ติดกับเข้าแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเหลือแต่แก้วเปล่าๆแล้วล่ะ ฉันดื่มหมดแล้ว เปิดเร็วเข้า ก็ได้ โอ้ว้าว นี่แหละที่ฉันต้องการ มันคือกาแฟแสนอร่อยแล้วก็วิปครีมด้วยนะ โอ้อร่อยจังเลย มันยอดเยี่ยมมาก ฉันจะเลียวิปครีมด้วย อย่างแน่นอน น่ากินจังเลยอะแต่ฉันได้อะไรนะ เออมันดูดีมากเลย แต่ว่ามันเหมือนเครื่องดื่มที่แปลกๆอะ แล้วทำไมฉันต้องใช้ผ้าเช็ดปากนี่ด้วย บางทีเอามาใช้สั่งน้ำมูกมั้ง ทำไมต้องทำอย่างอื่นล่ะ เอ้ยทำไมเธอทำแบบนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่แปลกมากเลย มันคืออะไรนะ ฉันจะลองดู เออมันแข็งมากเลย ไม่ ฉันไม่เอาละ โอ้ งั้นนี่คืออะไรเนี่ย ดูเหมือนแก้วอะไรสักอย่าง แล้วก็ เออเจ้า ผงอะไรกันเนี่ย เธอตลกจังเลย สาวๆหัวเราะกันกันเล่า มันคืออบเชยนะ โอ้งั้นเหรอ งั้นจะลองเครื่องดื่มจากหยดสีทองนี่แล้วกัน แล้วรสชาติก็ไม่ธรรมดาเลย ฉันดื่มให้หมดแล้วล่ะ
What?
อะไร ทำไมฟันสีทองงั้นเหรอ โอ้ว้าว จากกาแฟที่อุดมไปด้วยทองคำ ตอนนี้ฉันจะดื่มแก้วน้ำเปล่าล้างปากด้วย ควรทำหลังจากเครื่องดื่มสีทองทุกครั้งนะ บ้วนน้ำที่ไหนดีล่ะเนี่ย งั้นก็ตรงนี้ละกัน
What?
เอ้ย มันแย่มากเลย แบบนี้สิเขายังชั่ว ฉันสงสัยว่าฉันได้อะไรนะ
Mmm, yummy.
โอ้ว้าวเบอร์เกอร์น่ากินจังเลย เออ เป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกจริงๆเลย ฉันจะเปิด อ๋อใช่ มันคือเบอร์เกอร์สีทอง สิ่งที่ฉันต้องการอ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผักกำลังบินไปมา นี่มันอร่อยจังเลย เป็นเบอร์เกอร์ที่สุดยอดมากเลย หมดแล้วล่ะ อร่อยมาก เออฉันหายใจไม่ออกอะ อ๋อฉันมีน้ำหอมปรับอากาศด้วย น่าจะใช้ได้นะ แล้วทำไมถึงทำแบบนั้นนะอะไรกินแล้วเข้า ทำไงดีนะ ฉันมีเบอร์เกอร์ที่ไม่อร่อยเลยอะ และฉันไม่อยากกินสิ่งนี้อะ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะเพิ่มซอสมัสตาร์ดลงไป แล้วก็ซอสมะเขือเทศด้วย แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งลงไปแบบนี้แหละ เยี่ยมมาก แบบนี้อร่อยกว่าแน่นอน ฉันชอบเบอร์เกอร์แบบนี้จังเลย ดีจัง กินให้หมดเลย เบอร์เกอร์แสนอร่อย ส่วนเธอกินของเธอได้แล้วนะ
Okay.
แน่นอนฉันจะกินมัน ฉันรู้วิธีกินมันด้วย ฉันมีพ่อบ้าน ฉันต้องการถุงมือนะ ฉันจะกินเบอร์เกอร์นี้ด้วยมือเปล่าๆได้ยังไง เธอไปได้แล้วล่ะ ใช่แล้วเบอร์เกอร์สีทองฉันเลย สิ่งที่ฉันอยากกิน โอ้อร่อยมากเลย นี่คือสิ่งที่ฉันชอบสุดๆเลย เยี่ยมมาก โอ้ใช่ใช่ใช่แล้ว
Hey.
เน่คราวนี้ฉันบ้างนะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ใช่ ของอร่อย โดนัทแสนอร่อยสุดๆเลย แถมยังมีเคลือบน้ำตาลด้วยนะ ดูสิ หวานมาก ทั้งสีสันสดใสแล้วก็อร่อยสุดๆเลยอะ เอ้ยกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วต่างหากล่ะก๊อกก๊อกก๊อกใครนะ
Mmm, yummy.
แน่นอนไม่แล้ว แต่มีบางอย่างขาดหายไปนะ พ่อบ้าน แล้วเข้า ฉันต้องการส้อมกับมีดนะ ขอบคุณนะ ฉันมีผ้าเช็ดปากด้วย แล้วก็ไปได้แล้วล่ะ
Okay.
งั้นฉันจะกินโดนัทด้วยมือของฉันได้ยังไงล่ะ ฉันไม่อยากทำลายเล็บสวยๆของฉันนะ ฉันจะลองดู โอ้ อร่อยมากเลย ใช่ โดนัทแสนอร่อย ฉันชอบมันอร่อยจัง ไม่ ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ ฉันอยากกิน ไม่สิ เธอทำได้ยังไงเนี่ย ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้พอทีนะมันอร่อยมากนะ ได้เลย
Okay.
โอ้ว้าว สวยจังเลย
Wow.
ฉันเดาได้ว่ามันต้องอร่อยมากแน่นอน โดนัทสีทองอันนี้นะ เด็ดจริงๆด้วย และมีไส้สีทองด้วยนะ ดูสิ มันวิเศษมากเลย อร่อยสุดๆ ดีจริงๆ นี่มันของฉันเท่านั้น สุดยอดไปเลย นี่มันเยี่ยมมาก มันคืออะไรนะอันนี้ฉันเริ่มก่อนได้ไหมสุดยอด โอ้มันคือสกิโต้ที่ฉันชอบ มันหอมมากเลย เร็วเข้าแล้วเธอได้อะไรล่ะ แคนดี้เปิดเลย
Okay.
งั้นก็ อะไรนะมันคือปลาดิบงั้นเหรอ น่าขยะแขยงจังเลย แถมยังเหม็นด้วยอะ
Oh no!
ซูซี่อย่าให้ฉันกินมันเลยนะ แม้แต่ช็อกโกแลตก็ช่วยฉันไม่ได้อะ โอ้ก็ได้ฉันจะลองดู ให้ตาย ตอนนี้มันกลายเป็นปลาเหม็นในช็อกโกแลตแล้วน่าขยะแขยง ฉันไม่อยากกินอีกแล้ว ทิ้งมันไปดีกว่าฮะ แล้วฉันจะกำจัดรสชาตินี้ได้ยังไงนะ โอ้ฉันขอโทษซูซี่ ทำไมเธอใจร้ายจังเลย
Come on!
มันต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอ เอาล่ะ ฉันจะกินมันเร็วๆเท่าที่สุดเท่าที่ทำได้ ฉันจัดการแล้ว แต่ฉันยังคงรู้สึกรสชาติของมันอยู่เลย เร็วเข้าซูซี่ก่อนที่ฉันจะอ้วก แล้วฉันจะเอาช็อกโกแลตมาเคลือบมันได้ยังไงนะ นึกออกแล้ว ฉันจะเทลูกอมออกมาในถ้วย จากนั้น ฉันจะเอาไม้พายออกมา ว้าว ได้เวลาอาบช็อกโกแลตกันแล้ว โอ้ใช่ นั่นแหละที่เราต้องการ ยำยำยำลองกัน มันอร่อยเกินบรรยายเลย เป็นการจับคู่ที่ลงตัวสุดๆ โอ้ว้าว มันดูน่าอร่อยจังเลย ฉันคิดว่าเธอไม่สังเกตถ้ามันหายไปนิดหน่อย นี่อะไรกัน เธอนี่ตะกละจริงๆเลย เดี๋ยวมันก็หกหมดแล้ว หยุดนะ มันตกหมดแล้ว ตอนนี้ทั้งน้ำพุเต็มไปด้วยลูกกวาดแล้ว ใช่ และทั้งหมดเป็นของฉันเอง อร่อยจังเลย ขอบคุณเธอนะที่ช่วย และอิจฉาไปเงียบๆซะ เบร
Aw, forget it.
งั้นฉันจะเริ่มนะ เอาล่ะ อะไรอะกระบองเพชรกันเหรอ แล้วฉันจะกินไม่ได้ยังไงเนี่ย แล้วเธอล่ะได้อะไร อ๋อ ส่วนฉันได้ เยลลี่ลูกตา เจ๋งจังเลย อร่อยมาก ฉันชอบมันสุดๆเลย เธอคิดว่าไงเหรอ ใช่แล้ว
Okay.
ฉันต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลตด้วย ตอนนี้มันเคลือบไปด้วยช็อกโกแลตแล้ว เพราะงั้นก็ มันยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้น โอ้อร่อยจัง แล้วฉันจะทำยังไงกับมันดี โอ้ช่างเถอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง โอ๊ย เจ็บจังเลย หนามโง่ แต่ว่าเราต้องจุ่มลงในช็อกโกแลตนะสิ แบบนี้แหละ ตอนนี้มันก็เคลือบไปด้วยช็อกโกแลตแล้ว ตอนนี้มันดูเหมือนจะเรียบขึ้นนะ ฉันจะลองดู มันก็ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้ว งั้นก็อาจจะอร่อยก็ได้ งั้นก็มาลองกัน โอ้ใช่แล้ว มันสุดยอดมากเลย ฉันคงกังวลมากเกินไปนะ เดี๋ยวก่อนนะ
Oh.
โอ้ไม่นะลิ้นของฉันเต็มไปด้วยหนาม ฉันจะเป็นคนแรก โอ้มันคือแอปเปิลสุดยอด แล้วของฉันล่ะ ไก่ทอดงั้นเหรอ
Oh, man!
แต่มันไม่เข้ากับช็อกโกแลตเลยนะสิ ฉันก็อยากได้แอปเปิลเหมือนกันนะ โอเค มาลองกันเถอะ ง่ายมาก แค่แอปเปิลเฉยๆคงไม่พอ ต้องมี sprinkle ด้วย
Nice.
จากนั้นใช้แอปเปิลเสียบไม้ แล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลต เยี่ยมเลย ตอนนี้เราก็มาโรย sprinkle กัน อันนี้เลย และอันนี้ และอันนี้ด้วย มันสวยมากเลย ได้เวลาลองแล้ว อร่อยเกินบรรยาย เยี่ยม อร่อยสุดๆ นี่เธอหัวเราะอะไรอะอ๋อ มาสกปรกนิดหน่อยไม่เป็นไร อย่ากินทิ้งขว้าง
What?
ดูเหมือนว่าไก่ของเธอจะเย็นแล้วล่ะ
Okay.
อ๋อโอเค ฉันจะจุ่มลงไปในช็อกโกแลต มันดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมะ งั้นก็มาลองกัน มันก็ไม่แย่นะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่นะ นี่มันไก่รสเผ็ดนี่ ฉันจะไฟไหม้แล้ว เร็วเข้า ฉันต้องการดื่มน้ำพุแล้วล่ะ มากกว่านี้ขอบใจนะแคนดี้
Aw, forget it.
โอ้หายแล้ว
Yahoo!
ครั้งนี้ก็ฉัน ข้าวโพดกันเหรอ น่าสนใจ มันจะกินกับช็อกโกแลตได้ไหมนะ สงสัยจังเลยว่าฉันได้อะไร หมากฝรั่งงั้นเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นี่ฉันเริ่มก่อนนะ ขอบใจ
Amen.
ฉันจะเปิดกล่อง และตอนนี้ฉันจะเติมช็อกโกแลตให้เต็ม สุดยอด จากนั้นฉันจะปิดฝา แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน
Yeehaw!
ว้าว ฉันมีหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตละ ฉันจะลองดู น่ากินจังเลย เยี่ยมมาก ฉันจะเคี้ยวมันให้หมดเลยเดี๋ยวนี้ และตอนนี้ฉันก็จะพร้อมเป่าลูกโป่งช็อกโกแลต โอ้ ดูสิ โอ๊ย แตกแล้ว อร่อยจัง
Oh, man!
ว้าวมันดูน่ากินมากจริงๆอะไรอ่ะอ๋อใช่ข้าวโพด
What? Come on!
งั้นฉันจะเอาจุ่มช็อกโกแลตเลยแล้วกัน ก็ดูน่ากินดีนะ แต่รสชาติจะเป็นยังไงล่ะ ใครจะรู้ มาดูกัน
Okay.
ก็ฉันคงบอกได้ว่า ไม่ดีเท่าไหร่อะ
Oh, man!
แต่ฉันมีไอเดีย ฉันจะครอบมันด้วยฝาเหล็กนี่ และก็นี่คือแก๊สของฉัน ฉันจะทำให้มันร้อนขึ้น มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ มาดูเลย โอ้นี่ไงป๊อปคอร์นช็อกโกแลต และกลิ่นหอมน่ากิน มันน่ากินสุดๆเลย นี่แหละสิ่งที่ฉันชอบ เจ๋งไปเลย งั้นฉันจะเป็นคนแรกนะ อะไรอ่ะ ใช่ มันคือ Pop It
Awesome!
ส่วนฉันได้เยลลี่ Pop It เจ๋งเลย โอ๊ยทำไมกดไม่เข้าอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ๊ย ฉันกดแรงเกินไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นรูเลยอะโอ้ช่างเถอะ
Cool.
มันมีกลิ่นที่น่ากินมากเลย
Awesome!
แล้วก็มาลองกัน มันมีรสชาติที่ดีสุดๆเลย
Amen.
แล้วทำไมเธอไม่ลองของเธอล่ะ ฉันจะลองมันเดี๋ยวนี้เลย
Okay.
เออมันทำมาจากยางนี่ แล้วฉันจะกินมันได้ยังไงอะงั้นก็มาลองอีกรอบนึง โอ๊ย ตีเข้าจมูกจังๆเลย เจ็บจัง
Oh, man!
นี่ อย่าหัวเราะฉันสิ เอาล่ะ
Okay.
เราต้องจุ่มลงในช็อกโกแลต โอ้ใช่เลย ตอนนี้รสชาติยังดีขึ้นไปอีก มาลองกัน มันหนุบหนับจังเลย แต่ฉันชอบนะ เจ๋งไปเลย
Cool!
ใช่แล้วกินอีกกินอีก
Hey!
เธอต้องการอะไร
Could you please?
เธออยากได้สักคำเหรอ ไม่ละ
Oh.
ยายตะกละโอเค แต่ฉันสามารถเล่นกับ Pop It ของฉันได้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันแค่ต้องเติมช็อกโกแลตลงไป
Bingo!
และจากนั้นก็เอาไปใส่ในตู้เย็น สุดยอดเลย ไปลองกัน นี่ไงช็อกโกแลตแช่แข็งของฉัน มันออกมาเป็นแบบนี้ล่ะแทนแทนช็อกโกแลตพร้อมแล้ว
Nice.
ฉันจะจุ่มมันลงในน้ำพุด้วย ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับช็อกโกแลต ว้าว นี่แหละที่ฉันต้องการ ช็อกโกแลตจ้ำจ้ำสุดๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว อร่อยเกินบรรยาย
Hey!
ใช่ เธอต้องการอะไรเหรอ
Could you please?
เธออยากลองช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ โอ้ไม่ละ เธอไม่ยอมแบ่งฉันก่อนนี่ โอ้เธองอนอะไรงั้นเหรอ
Come on!
เดี๋ยวก่อนนะ Pop It ของเธอ งั้นตอนนี้ฉันทำช็อกโกแลตแท่งให้ตัวเองละ แต่ขอกดเล่นก่อนนะ นี่ เอาคืนมาเลยนะ เอามาเดี๋ยวนี้มันของฉัน เอามา ให้ตาย เราทำมันขาดแล้ว เธอทำอะไรลงไปเนี่ย
Oh, man!
Pop It ของฉัน โอ้แล้วฉันจะเล่นกับมันยังไง ยังเล่นอยู่ได้ ใช่เลย เจ๋งไปเลย โอ้เธอทำได้จริงๆด้วย สุดยอด สนุกจัง ใช่เลย อยากรู้จังว่าอะไรใต้ฝา แย่ไม่เคยเห็นอมยิ้มที่น่าขยะแขยงขนาดนี้มาก่อนเลยอะและใหญ่มากด้วย ของฉันขนาดปกติ แต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่
Come on!
สาวๆ ครั้งนี้เราโชคไม่ดีเลยอะ
What?
แต่ว่าแคนดี้โชคร้ายที่สุดนะ
Uh-oh!
จริงด้วย แต่ว่าเธอต้องกินก่อนนะ เพราะว่าเธอได้เล็กที่สุด มาลองกันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกนะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ โอ้แมลงวันมีชีวิตอยู่ แย่น่าอยากแย่งอะแมลงวันเป็นๆอยู่ในปากหยุดหัวเราะเลยนะ กินได้แล้ว นั่นแหละสิ่งที่ฉันกลัว หวังว่าแมงป่องจะไม่ต่อยฉันนะ
Cool!
แต่ว่ารสชาติสุดยอดไปเลยอะ
Uh-oh!
ดูเหมือนฉันจะลืมสิ่งที่อยู่ข้างในไปแล้ว มันคือแมงป่องตัวจริงๆ และมันต่อยจมูกฉันด้วย เจ็บจังเลยอะ เพื่อนๆยังโมโหเราฉันอีกนะ แคนดี้ กินได้แล้ว ทำไมล่ะปลาจะไม่ต่อยฉันแน่นอน แต่ยังไงมันก็น่าขยะแขยง พวกเธอพูดถูกจริงๆ อมยิ้มอร่อยมากเลยอะ
Awesome! Oh, man!
ฉันมีไอเดียแล้ว พอลลี่ ในขณะที่เขากินเรามาเล่นกันเถอะ พอลลี่อย่านอนนะตื่นสิบอกให้ตื่นไง แคนดี้กินใกล้เสร็จแล้ว
Oh, come on!
ทำไมฉันใช้เวลานานขนาดนี้ มีวิธีกินให้เร็วขึ้น เออทำอะไรอะ ระวังด้วย แบบนี้แหละ ทีนี้ฉันก็กินได้แล้ว และกินได้เร็วด้วย อร่อยจัง สุดยอดไปเลยสาวๆ แล้วฉันยังมีอีกด้วย
Cool!
แล้วปลาล่ะ นึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วอะ มันน่าขยะแขยง แล้วก็เหม็นด้วยเอ้ยอะไรกันเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ เจ็บจัง ฮะแคนดี้โดนปลาตบ ไม่ตลกเลยนะฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ อ๋อดูเหมือนฉันจะรีบกินไปหน่อยเพราะมันน่าขยะแขยงเกินไปฉันจะอ้วกแล้ว แต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดนะ ฉันรู้วิธีทำให้มันจบเร็วๆ เอ้ย เรียบร้อยเนื้อขยะแขยงฉันทำได้แล้ว โอ้ยเจ็บนะแคนดี้ระวังหน่อยสิ Oops เอาล่ะครั้งนี้ฉันเปิดฝาเป็นคนแรก
Okay.
ฉันชอบทวิกซ์ ยำยำส่วนฉันก็ชอบช็อกโกแลตเหมือนกันแต่ทำไมเล็กจังเลยอ่ะโชคไม่ดีเลย
Awesome! Come on!
โอ้ว้าวดูสิฉันได้แท่งใหญ่ยักษ์
Really?
แบบนี้สิฉันเข้าใจช็อกโกแลตแท่งใหญ่
Oh,
แต่ซาร่าเธอได้กินก่อนนะ
Okay.
ได้เลย หวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยที่สุดล่ะ แต่กินด้วยมือค่อนข้างลำบากดังนั้นฉันจะใช้แหนบกิน มาลองกัน ไม่เลวเลย อร่อยมากๆฉันสามารถกินได้อย่างเร็วตาเธอแล้วล่ะ
Oh, man!
ฉันอยากลองมันนานแล้ว ไลล่าระวังด้วยสิไม่เลิศเลยนะ ฉันแค่อยากกินทวิกซ์ให้เร็วที่สุดนะมันอร่อยเกินบรรยาย จนฉันอยากกินให้หมดในครั้งเดียวเลย นี่ระวังด้วยสิตอนนี้เรามีช็อกโกแลตไปทั่วแล้ว ช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะฉันเหนื่อยแล้ว ไม่มีทางเธอต้องกินให้เหลือให้หมดนะ ฉันจะพยายาม ฉันรู้จักวิธีกินให้เร็วที่สุดด้วยล่ะ ไม่จริงนะ ได้ผลล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือขอฉันเป็นอะไรไปเนี่ยฮะไม่ต้องคิดมากนะมันเหมาะกับเธอออกนะ ตอนนี้ก็ตาฉันกินแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันใช้มันแกล้งไลล่า คิดว่ามันเหมือนเขี้ยวแวมไพร์ไหม ฮะเหมือนมากเลยแต่ทำไมเป็นสีน้ำตาลล่ะตอนนี้ทุกคนหัวเราะแล้วก็ได้เวลากิน อร่อยจัง ยังมีอะไรที่เจ๋งกว่าทวิกซ์อีกไหมเนี่ย ต้องเลียนิ้วเลยล่ะ ครั้งนี้อะไรรอเราอยู่นะ อะไรแค่นี้เหรอ ฉันไม่กินหรอกนะเมล็ดแตงโมอ่ะ ส่วนฉันได้แตงโมจริงๆแบบเป็นชิ้นนะ ส่วนฉันได้แตงโมทั้งลูก แต่ว่าให้พอลลี่เริ่มก่อนนะ ก็ได้เพราะฉันหิวที่สุดแล้ว อร่อยจัง เป็นแตงโมที่ฉ่ำแล้วก็หวาน ฉันจะกินมันอย่างรวดเร็ว
Oh, really?
วิเศษไปเลยเอาเม็ดไว้ที่ไหนดีอะ ไลล่าช่วยที อ๋อ พอลลี่เม็ดของเธอทะลุเปลือกแตงโมไปแล้วอะ ตอนนี้ฉันก็รู้ว่าข้างในมีลูกกวาดหลากสีอยู่เยอะแยะเลย เจ๋งลูกกวาดก็อร่อยมากๆด้วย แต่ว่าเราอะไรอยู่ล่ะกินให้หมดไปเลยทีเดียว วิเศษ มีบางอย่างบอกฉันว่าเปลือกแตงโมก็อร่อยเหมือนกัน แล้วมันก็จริงด้วยฉันมีความสุขมากโชคดีสุดๆเลย สาวๆฉันรู้สึกดีใจมาก เอาล่ะซาร่าได้เวลากินแตงโมแล้ว การกินเม็ดแตงโมเป็นเรื่องแปลกอะมันไม่อร่อยเลยนะ แต่ฉันรู้ว่าสามารถทำอะไรกับมันได้ ทำไมไม่ปลูกแตงโมจริงๆล่ะ คุณย่าสอนฉันเรื่องการปลูกต้นไม้เป็นอย่างดี ซาร่าระวังด้วย ตอนนี้มีดินกระเด็นไปทั่วแล้วนะ เอ้ย แอะมันเข้าปากเราด้วยอะ และทีนี้เราต้องใส่เมล็ดลงไปในหลุม แบบนี้แล้วก็กลบไว้ จากนั้นก็รดน้ำ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือรอ
Awesome!
โอ้อะไรกันเนี่ย มันโตเร็วมากเลย ไม่อยากเชื่อว่าเธอทำสำเร็จ ฉันปลูกแตงโมได้ ทีนี้ก็ได้เวลาหั่นแล้วย่า จะได้กินแตงโมสดๆหวานฉ่ำ และแน่นอนเนื้อมันทั้งหวานและก็ชุ่มฉ่ำมากเลย
Cool!
อร่อยจัง ฉันมีความสุขมาก ซาร่าเธอกินตลกมากเลย